ดเห็ด
เห็นไหม
ขาดูขาดิเต็มมือเลยโอ้แต่แต่แต่
เดินได้มาแล้วหนึ่งเห็นไหม อ่ะ
บอยจิตต
เราไปแบ่งไก่อิงไว้
ไปดิ
ตรงนี้ว่าตรงเนี้ยเดินอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี้ยอยู่แถวเนี้ย
ไหนนะดูในถุงนั่น
ตูม
อืม
หาดอกตูมๆมันเนาะ
อืม
มันหวาน
กำลังออกเลย
ไปไป เดินหน้าหาต่อ
เดินหมุนอยู่แถวเนี้ย อันนี้เขาเรียกเห็ดไข่มุกไงที่เขากินกันแต่ว่าเราไม่กินหรอก
เนี่ยเหรอมันดูน่ากลัวออก
เออต้องขาสีชมพูนะ
มันดูขาใหญ่มากเลยอะแต่ว่า
มันต้องเป็นขาสีชมพูงัดดูสิ
อันนี้ขาว
นี่ไงสีชมพู
อ๋อลองเตะนู้นดิ
เหมือนกันกวนเดียวกันนี่ไง
อืม สวย
เขากิน
คนกินก็ให้เนี่ยนะ เราไม่กล้ากิน
ว่ามันไปไหนมาไหนไงที่อยู่ตรงตรงนี้
<laughs>
มันกำลังโผล่กำลังโผล่เลยที่เจอ
หาเห็ดตรงนี้มันชุ่มฉ่ำ อันนี้มวลเห็ดอะไรไม่รู้เนี่ย
กำลังเป็นดอกหัวค่อยแซก
<laughs>